จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ช่อง เจ็ด เอช ดี และกรมพละศึกษา ร่วมกับน้ำนมถั่วเหลืองและกาซอย กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาหรือกสศ
คู่ต่อไปครับในแชททาง YouTube นี่ บอกว่าเฝ้ารอชมเลยครับมัธยมด่านขุนทดพบกับอ่างทองปัทมโรจน์วิทยาคมครับ
เอาครับทั้งสองทีมพร้อมแล้วครับ เอาครับลงสนามแล้วครับ
อ่านี่ครับกองเชียร์ทีมอะไรครับชุดเหลือง
นี่ครับชุด เหลืองแดง
แดงอะ
โอ้
ทีมอะไรครับ
โรงเรียนอะไรครับ
โรงเรียนอะไรครับ อ่างทอง
อ่า
อ่าอ่างทองนะฮะอ่างทองบ้านเกิดแอดอาร์ต
ครับ ครับผม นี่ถ้าแอดอาร์ตอยู่นี่ก็คงจะ เคมไปแล้วนะครับ
อ่านี่ครับด่านขุนทดชุดม่วงครับมัธยมด่านขุนทดนะฮะ
นี่ครับ ครับส่วนอ่างทองปัทมโรจน์วิทยาคมนี่มาในชุด สีส้มครับ กางเกงขาวครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของช่อง เจ็ด เอช ดี ครับทั้ง Facebook ครับ Ch7HD Sport Ch7HD YouTube Ch7HD TikTok Ch7HD Sport และ Bugaboo dot ที วี ครับ
นี่ครับโคราชบ้านเองมีแล้วครับ
ครับ แม่เขาบอกว่า โคราชนี่ หมี่อร่อย
ครับ
อ่าผมไม่เชื่อครับแม่ๆครับส่งมาให้กินหน่อย
นี่ครับ ครับถ้าเข้ารอบก็อย่าลืมนะติดไม้ติดมือมาแล้ว
ครับผม ฝากบอกด้วยนะครับน้องๆนักกีฬาทุกท่าน
ครับโคราชไม่มีสาวๆเลยเหรอ
มีครับเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
เมื่อสักครู่อ่างทองเมื่อกี้อ่างทองเราเห็นสงสัยเห็นแฟนบอลอ่างทองมั้ง
ไม่จอ ครับผม อืม นะครับ เอาครับผู้ตัดสินเป่านกหวีดเริ่มการแข่งขันครับเปิดฉากมาอ่างทองบุกจากขวาไปซ้ายครับโอ้โหตะโกนให้ กำลังใจกันแบบฮึกเหิมกันเลยทีเดียวยังกับสามร้อย
ใช่เหรอใช่ให้กำลังใจเหรอ
ฮ่า ฮ่า เออ มาถึงก็ได้จังหวะลูกฟรีคิกครับ
ครับ
นายกวีครับโดนทำฟาวล์ครับ
แล้วก็มีโอกาสลุ้นประตูด้วยครับระยะนี้ครับ
โดนกิติทัศน์ไปทำฟาวล์ครับ ลูกฟรีคิกครับ โอ้โหยืนเป็น
เล็งๆไงเขาเล็งเหลี่ยมเนี่ยมันต้องวัดจากเสานี่คุณไม่ดูนะ
นึกถึงผู้รักษาประต
เออ ใครคูรับ
เนเธอร์แลนด์นะซิเลเซนนะ
อ๋อ
แบบเดียวกัน
อ่ะ
พิงพิงไว้อย่างเงี้ย
ครับ
บักเตสอย่างเงี้ยทำ
ใช่ครับคือเขาจะวัดจากเหลี่ยมเสาเลยฮะ
ครับ อ่าครับ
เอาครับ
กำแพงกำแพงสามคนครับ
ไม่ถึงนาทีครับ
แล้วปั่นลูกนี้โอ้โห
โอ้ยเนี่ยครับ
สวยสดงดงามไปเลยครับ
อาจจะวัดพลาดไปสักประมาณสามเซนติเมตรนะฮะดูแล้วครับ <laughs> เอาละ
ไม่ใช่เขาวัดเสาแรกแต่นี่ยิงไปเสาสอง
<laughs> ดูครับ
โอ้ต้องชม
โอ้
อดิพัฒน์ครับปั่นโค้งโค้งเป็นประตูครับ
ขอบคุณอาหังครับ <laughs> ครับโอ้โหมาไวนะครับด้วยครับอ่างทองครับหมายเลขสิบสี่ครับ ธัญเทพดวงขจีครับอืม เอาครับ อ่างทองได้บอลครับจังหวะนี้ ดูครับ ด่านขุนทดเนี่ยต้องบี้แล้วล่ะครับ อยากได้ประตูคืนไวก็ต้องทำแหละครับ
ทุ่มมาจังหวะนี้ครับโดนดักไว้ได้ เป็นบอลทุ่ม ของด่านขุนทดครับ
ขออภัยครับเปลี่ยนเบอร์กันนะครับ ธัญเทพนี่เป็น goalkeeper นะครับผู้รักษาประตูนะ
ด่านขุนทดจะผ่านไปได้ไหมครับยังครับยังได้ทุ่มอยู่ครับ
โอเคครับ เปลี่ยนรายชื่อนะครับขออภัยด้วยนะครับ คนที่ยิงเมื่อกี้เป็นอดิพัฒน์นะครับโกมุตมาศนะครับ เอาครับ ได้เตะมุมลุ้นกันบ้างแล้วครับทางด้านของด่านขุนทดอ่าเป็นทุ่มครับ ขออภัยครับ ดูครับจะทำยังไงครับแน่นไปหมดครับอ่างทองอยู่ข้างในครับและล็อกมาจังหวะนี้ยิงหรือยังยังไม่ยิงครับจังหวะนี้และโดนแย่งกลับมา เอาครับได้บอลแล้วอ่างทอง มาให้มาทางขวา เอาครับโดนสกัดออกหลังไป นี่ครับเป็นลูกเตะมุมครับของอ่างทองปัทมโรจน์วิทยาคมครับ อ่างทองเจอโคราชครับ ดูครับ เปิดมาลูกนี้ได้มงแล้วบอลชนคานแล้วก็ซ้ำเข้าไปเลยครับโอ้โหจังหวะนี้ครับ หมายเลขสิบครับอชิรวิทย์พดุงวาดครับโอ้ซ้ำจังหวะสองเข้าไปครับดูครับเปิดมามันเลยมาทางเสาสองครับแล้วมงลูกนี้ ชนคานครับ อือหือเป็นอดิพัฒน์ครับ ที่มงชนคานครับอดิพัฒน์ผู้ยิงประตูแรกแล้วครับมงชนคานปุ๊บ แล้วทางด้านของอชิรวิทย์พดุงวาดครับซ้ำเข้าไปครับ สองศูนย์ ครับไปแล้วครับ เอาครับ และ กองจับบางทีก็เป็นอ่างทองแล้วครับได้บุกอีกแล้วครับ เอาครับจะแก้เกมยังไงครับด่านขุนทดครับ มาทางด้านขวา มีวิ่งทำทางอยู่ทางด้านขวาครับเอาครับเกินกันมาก่อนครับไม่มีจังหวะที่จะเล่นครับ ตรงกลางก็มีขวาก็มีครับมาให้มาทางด้านขวาโดนสกัดไว้จังหวะนี้ไปคนเดียวแล้วโดนดึงหน่อยแต่ว่าครับเสียบอลไปครับ มัธยมด่านขุนทด จังหวะนี้ทำชิ่งกันแล้ว ยังไม่ให้ครับให้มาตรงกลาง ขวามีครับ ส่งมาจังหวะนี้ไหลบอลให้เพื่อน แม่ โดนสกัดไว้ได้ครับเหมือนจะเข้าสู่แล้วครับแต่ว่าโดนป้องกันไว้ครับ อ่างทองจะได้ขึ้นมาอีกครั้งครับ มาที่ทางด้านของอดิพัฒน์ อดิพัฒน์ ขวางสนามไปทางด้านขวา เอาครับ ให้มาจังหวะนี้และ มาทางด้านซ้ายแม่โดนตัดบอลไม่ได้เอาครับด่านขุนทดมีโอกาสแล้ว และจังหวะนี้แม่โดนเขี่ยออกไปครับ โอ้ต้องบอกว่าผู้เล่นของอ่างทองนี่ลงมารับเร็วครับ
เอาครับจะทุ่มมาครับ ด่านขุนทด ทุ่มมาใกล้ๆ จับบอลไม่ดีครับเตะสกัดทิ้งออกไปก่อนครับทุ่มใหม่ครับ ด่านขุนทด เอาครับ ทุ่มเข้ามาจังหวะนี้ โดนตัดบอลได้อ่างทอง เปลี่ยนแกนมาโอ้มีพื้นที่ครับพาบอลมาเอง ให้ขวามา จังหวะนี้ลองตั้งป้อมลองยิงลูกนี้โอ้โห ข้ามคานไปเยอะครับ
อา นะครับ มีคนถามว่าสนามไหนก็ขอบคุณคนที่ช่วยตอบด้วยนะครับ
โอ้
สนามจุฬานะครับ
ครับ
มีสนามแอนฟิลด์ด้วย <laughs>
สนามแอนฟิลด์น่าจะสวยกว่านี้
ครับ
นะฮะพื้นสนามหญ้าจริงของเขานี่
อา ดีเลยครับ
ระดับมาตรฐานระดับโลก
ครับ ผมเคยไปเก็บหญ้าเขามาด้วยนะ
จริงเหรอ
ครับ คือเขาตัดแล้วเขาก็กำลังทิ้งอยู่ไง
อ๋อ
แล้วเราก็แบบว่าไปเจอเราก็ขอ บอกถามว่าขอได้ไหม เขาบอกจะเอาเท่าไรเอาไปเลย
อ่า
เป็นเป็นถัง
<laughs> เออ
<chuckles> ครับ
ขอเอามาปลูกที่ในประเทศไทยหน่อยได้ไหม
ผมเอามาฝากคุณ เอ่อ พี่เทืองนะครับ
อ่า
แฟน แฟน แอน แฟนลิเวอร์พูล
อ่า
เขาเอาไปปลูกต่อได้อะคุณเชื่อไหมเออ
จริงป่ะแล้วขึ้นด้วยเหรอ
เออ ขึ้นด้วยอะ
โอ้ยดีจัง
แล้วเขาใส่กล่องไว้อะครับ
อ๋อแล้วล่าสุดนี่เขาทำขายสนามไปแล้วมั้งครับ
เออ <chuckles>
<laughs> พี่เทือง
ไม่ ของ ของ ของคุณก็มีนะ ของแมนยูเขาจะมีแบบว่าทำปลูกใส่กล่อง
ใช่ใช่ใช่
เออนะครับ บางสนามก็จะทำอย่างงั้นแหละครับ เอากลับไปได้นะครับ
ครับ ครับแต่ตอนนี้ดูสนามนี้ก่อนครับปะ
<chuckles> ครับ
โอ้โหด่านขุนทดจังหวะนี้บอลมันเด้งไปเด้งมาแล้ว ขวามีให้มาที่ชลกรชลกรผ่านมาได้ยิงด้วยซ้ายติดบล็อกครับแล้วจะไปเก็บโต้กลับของอ่างทอง
เขาบอกว่าสนามเทพหัสดินอย่างตึงครับ ยิงจุดโทษไปเลย สิบสอง ลูกครับ
โอ้โห
โอ้สวัสดีครับ <laughs> โชคดีครับของเราไม่มีนะครับ <chuckles>
<laughs> เอ อ ครับผมโอ้แล้วเข้ามือของ
ครับ
นัทนัทภูมินครับแหมเมื่อสักครู่นี้ผู้รักษาประตูของด่านขุนทดครับ
ครับ
สิบสองประตูนี่ถือว่ายังเล็กน้อยนะครับถ้าเทียบกับปีที่แล้ว
ครับ
ปีที่แล้วนี่ก็ซัดกันไปเกือบยี่สิบลูกอะ
สูสีขนาดนั้นเลยเหรอครับอาต้น
เออสิบเจ็ดต่อสิบแปดอย่างเงี้ย
ครับ <chuckles> โอ้โฮ
<laughs> จะพุ่งไปถึงยี่สิบลูกกันนะโอ้โหจะเลือกจะบ้าตายกัน
ครับ เอาครับ มาดูจังหวะนี้ครับ อ่างทองได้บอลแล้วมีเพื่อนอยู่ แล้วจังหวะนี้
ผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับบอลทูแฮนด์ครับแล้วไปเก็บโต้กลับของด่านขุนทด
แม่ ครับ
ด่านขุนทดมีเพื่อนอยู่ด้านขวาลองจะจี้จี้ดวลตัวตัวต่อตัวไหมสุดท้ายดึงรอเพื่อนด้านซ้ายโอ้โหสั้นไปเยอะครับเตะออกไปเลยครับ
นี่ครับ มาแล้วครับ ด่านขุนทด เอาครับ
คุณอิทธินัทชินเจริญครับบอกแอตต้นกินข้าวยังครับกินเสร็จแล้วก็มาทำงานเลยครับยังไม่ทันได้พักเลยครับ
ครับก็
มันมันก็เลยทรงแบบซึมๆนิดนึง
พักแป๊บเดียวเองครับ <chuckles> คือแทบจะไม่ได้พักหรอก ไปหยิบข้าวแล้วมากินก็พอดีครับ
ครับผมมีเวลาพักแค่สิบห้านาทีแล้วก็มาพากกันต่อนะฮะ
ครับ เอาครับ
ฝากให้กำลังใจ เหล่าบรรดาผู้บรรยายทั้งสามสนามด้วยนะครับ
ครับ
ก็พยายามจะทำงานให้เต็มที่เพื่อให้ คุณผู้ดู
ครับ
นะครับมีความสุขกับการแข่งขันนะครับอาจจะมีการแซวนอกทางบ้างนิดๆหน่อยๆ
ครับ
นะครับเพื่อเป็นสีสัน
เอาครับ ผู้ตัดสินบอกเล่นเล่นครับ เล่นต่อไปครับ ถ้าผู้ตัดสินไม่เป่าก็เล่นต่อได้แหละครับ เอาครับ มาที่ทางด้านของชลกร ชลกรพยายามจะเปิดมาทางด้านขวาแต่ติดครับ และลูกนี้ดีดบอลไปแล้วก็ ยังได้บอลครับ ด่านขุนทด อ้าว
โอ้โห
โอ้โหครับ แม่ได้ฟาวล์ด้วยครับ แม่ใช้ตัวบังครับ
โอ้เกี่ยวไปเกี่ยวมาโอ้โหนี่ครับความแข็งแกร่งนี่เยอะกว่าแน่นอนครับ
นี่ครับ ถาปกรณ์จันทร์สว่างครับ
และ น่า กัปตันทีมครับ อืม ก็มีคนถามว่ามัธยมด่านขุนทดหรือเปล่าแอดบอกใช่ครับแต่เราอาจจะแบบเรียกสั้นๆนิดนึงเพื่อ
ครับ อืม
ลดการใช้เสียง
ครับ <laughs>
โอ้แต่ละชื่อแต่โรงเรียนเนี่ยถ้าผมจะพากพากว่าอ่างทองปัทมโรจน์วิทยาคมได้บอลไปไหนแล้วไม่รู้
ครับ บางโรงเรียนยาวกว่านี้อีกเยอะครับ <chuckles> เมื่อเช้าก็มีครับ
ใช่ใช่ ใช่ครับนวมินทรา ชูทิศ สวนกุหลาบอะไรเงี้ยมันยาวครับ นะก็ขออนุญาต ศิษย์เก่าทุกๆท่านนะครับอาจจะย่อชื่อโรงเรียนของท่านสักหน่อย
ครับ
นะครับเพื่อความเข้าใจแบบง่ายๆเอาครับเปิดมาครับอ่างทองมงสกัดไว้ได้แล้วเก็บบอลได้ครับด่านขุนทด
ครับ
ขึ้นมาตรงนี้ขวามีเติมแม่แต่จ่ายไม่ตรงเพื่อนครับสุดท้ายเสียบอลแล้วจะไปเก็บโต๊ะกลับจ่ายมาไม่ดีเหมือนกัน เก็บบอลได้ครับวงศกรย้อนคืนมาให้กับณัฐภูมินทร์ ณัฐภูมินทร์ออกซ้ายมาปรพี ปรพี หาเพื่อนเชื่อมอยู่ แล้วซ้ายมีเติมก็ยังไปได้ครับแล้วจ่ายบอลมา ทางด้านซ้ายขึ้นไม่ได้เบิ้ลคืนกลับมาถึงถาปกรณ์ถาปกรณ์ย้อนคืนมาที่ณัฐภูมินทร์
ครับ
ณัฐภูมินทร์จ่ายตรงกลางอ้าวไม่แม่นครับแล้วเสียบอลให้กับอ่างทองและเป็นเกมโต้กลับทันทีจับบอลแรกย้อนไปหน่อยต้องแต่งด้วยซ้ายแล้วยิงลูกนี้ชนคานครับแล้วบอลออกไปแล้วครับ
โอ้โห คานสนั่นอีกครั้งหนึ่งครับ ทางด้านของ กันกมลครับ ดูครับ นี่ครับ เล็งแล้วก็ยิงเลยครับ ชนคานสนั่นเลยครับ
ครับผมเอ่อบริษัทยงสิทธิ์นี่บอกเป็นกำลังใจให้แอดครับ ถ่ายคนดูบ่อยๆครับเป็นกำลังใจแบบไหนเนี่ย
<laughs> ครับ เดี๋ยวจัดให้ครับช่างภาพเรา
เออเออแต่ช่างภาพเรานี่สายตาเหี่ยวอยู่แล้วครับ
ครับ สายตายังเหี่ยวครับ
โอ้เห็นสาวสวยไม่ได้ครับหันกล้องอย่างไว
เอาครับ ดูครับ ประตูแรกของด่านขุนทดจะมาเมื่อไหร่ครับ
นี่ถ้าอยากได้สาวสวยนี่ก็เอาไปก่อนเลยครับทางอ่างทอง
นี่ฮะ นี่ฮะ เออนะครับ
นะครับ
กองเชียร์อ่างทองนะฮะ
ครับผม เนี่ยให้แค่นี้ให้แค่นี้ ดูบ่อยๆไม่ดี เดี๋ยวใจจะละลายกันซะหมด เอาครับอ่างทองเปิดเปลี่ยนแกนข้ามฟากมาจับบอลแรกไม่ดีครับแล้วต้องมาตามเก็บบอลสุดท้ายบอลออกไปเองครับ แอบผู้ตัดสินเหมือนจะ เป่าฟาวล์ครับ
ครับ ก็ดูแล้วน่าจะฟาวล์แล้วครับกระแทกขนาดนี้ครับ
โอ้ ปอด ปัตภีเนี่ยแขนไปดันหลังครับ
ครับ แทบจะหลุดมาขึ้นมาอัฒจันทร์นะครับ <chuckles> ขอโทษขอโพยครับ เอาครับเช็คอีกแล้วครับผู้รักษาประตูครับแอตตันครับ
นี่ฮะนี่ครับอิทธินัทบอกว่าเดี๋ยวผมให้หมีภูไปช่วยครับพี่นัทจำได้ไหมหมีภูน้องคนหนึ่ง
อ๋อ อ่า จำได้ จำได้ที่มาพากย์กับเราที่สนามเนี่ย
อ่า สนสนามตอนคลองคลองหก
เอาหก อ่า ปีที่แล้ว
อ่าใช่เดี๋ยว เดี๋ยวอาจารย์เขาจะส่งหมีภูมาช่วยอีกทีหนึ่ง
ครับ
เออ
เอ้ย ผมว่าถ้าผมเจอนัจจูนลูฟี่เนี่ย ผมจะลากเข้ามาพากย์สักคู่หนึ่ง
ผมบอกเลยเตรียมตัวไว้ให้ดีคุณอาจจะได้ฟังนะจูนลูฟี่มาพาก
<chuckles> ครับ ครับ คุณอาจจะได้ยินเสียงลูฟี่มาพากย์บอล <chuckles>
เออผมจะให้นะจูนมาพากเป็นเสียงลูฟี่พากเลยนะ
ครับ
เราจะแบบให้นะจูนพากปกติไม่ได้แน่นอนว่าหลายๆคนอาจจะไม่ไม่ทันฟังนะจูน พากบอลหรือพากกีฬา
ครับ
เขาเนี่ยก่อนที่จะมาพากการ์ตูนพากหนังนี่เขาคือนักพาก
อ่า
กีฬาตัวตัวยงของประเทศเลยนะครับแต่ตอนนี้ครับอ่างทองมีโอกาสแซะมาด้านขวาได้จับมีเวลามีพื้นที่แล้วยิงลูกนี้สอง
กีฬา ครับ
สามศูนย์ไปเลยครับ
ประตูที่สามมาแล้วครับอ่างทองครับในเมื่อด่านขุนทดนี่ทำประตูไม่ได้ครับ โดนประตูที่สามไปซะเลยครับ จังหวะนี้ครับ ให้มา แล้วก็ยิงนิ่งๆเลยครับ ทางด้านกวีป้อมพึกครับ จังหวะแรกมาจากอชิรวิทย์แหละครับ แล้วก็จ่ายบอลให้ทางด้านของกวีครับ ยิงเข้าไป
สามศูนย์ไปแล้ว
อ่านี่ครับมาครับ ใครที่ขอ แฟนบอลสาวๆครับ มาเรียบร้อยครับ เราจะให้ดูแวบๆแวบๆนะฮะ ถ้าอยากดูยาวๆ เดี๋ยวต้องรอให้จบเกมก่อนนะครับ
ครับ
เอ่อ หรือไม่ก็มาดูที่สนามได้นะครับ
เออ ใช่ครับเข้าชมฟรีนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนี่ใกล้ แหล่งอาหารที่อร่อยอร่อยเยอะแยะนะครับอย่างบรรทัดทองเนี่ย
ครับ ครับ แล้วก็เดินข้ามไปหน่อยก็จะเจอตลาดสามย่านแหละครับ
ครับก็หิวๆก็เดินไปกินสเต็กได้ครับสเต็กสามย่านโจ๊กสามย่าน
ครับ มีหมดครับ
อ่า มีหมดครับ อ่าเบเกอรี่ต้นกก นะฮะเค้กส้มอร่อยมากเปิดมาจังหวะนี้โมงมาโอ้โหเซฟไว้ได้แล้วจะซ้ำอีกทีโอ้โหไม่เป็นประตูครับ
ก็ถือว่าเป็นการเซฟเหมือนกันครับ นี่ครับ
สองจังหวะติดต่อกันครับของอชิรวิทย์
เนี่ยครับ
เนี่ยมโมงมาเนี่ยติดเซฟแล้วยิงลูกนี้พยายามจะ ยัดใต้คานครับแต่บอลมันเหินข้ามคานออกไปครับ
ครับ
เอาครับ ด่านขุนทด ขึ้นมาบ้าง พลิกมา ช้าครับ จ่ายบอลย้อนกลับไปทำให้ผู้เล่นของ อ่างทองเนี่ยมาแพ็กเกมรับกันได้หมดแล้วครับโอ้แล้วจะจ่ายบอลจังหวะเดียวไม่ได้ครับเสียให้กับอ่างทองอีกครั้งครับพิงมาจะพลิกก็ไม่ได้เหมือนกันครับ เก็บโดย หมายเลขเก้าอ้าวโดนทำฟาวล์ครับ บารมีหาทรัพย์ครับ
นี่ครับ ดูครับ โอ้โห เบียดแย่งกันแล้วครับ เข้าข้างหลังนะฮะ
มีคนถามว่าตกลงมีกี่ย่านสามย่าน
ถ้าเลยไปหน่อยก็เป็นสี่ย่าน
ครับผม
<laughs> สี่ย่าน สี่ย่าน อยู่คนละทิศนะครับ สี่ย่านเนี่ย
<laughs> เออ
เอาครับ
เอาครับอ่างทอง
มาอีกแล้วครับโอ้โห
ขึ้นมาอีกแล้วครับแล้วดูครับความใหญ่ความแข็งแกร่งครับแล้วจ่ายทะลุช่องสวยครับทะลุมาตรงนี้ดีดมาแล้วยังตวัดกลับมาเป็นประตูได้เหมือนกันครับ
เนี่ย
สี่ศูนย์ ครับ
ครับ ถือว่าทำได้ดีครับ จังหวะโต้กลับมาแล้วไปจบที่ประกายวุฒิผลลุกครับ
โอ้โห
นี่ครับ
โต้กลับมาแต่ละทีนี่เป็นประตูทุกครั้งเลยครับ
ครับ
อ่างทองปัทมโรจน์วิทยาคมครับเอาครับมัธยมด่านขุนทดเนี่ย
แต่ว่ามีสองโรงเรียนหรือเปล่าครับ มีคอมเมนต์มานะฮะ
ใช่ครับใช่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 ครับ
มัธยมด่านขุนทด
ครับ
กับอะไรขุนทดนะฮะ ท่านผู้ชมคอมเมนต์มานิดหนึ่งครับ ผมก็อยากทราบเหมือนกันนะ
เขามีสองโรงเรียนเขาถึงทักมาไงแต่ว่าเราเราเราไปย่อ
อ่า มัธยมด่านขุนทดเลย เดี๋ยวผมจะพากเต็มแล้ว
เอ่อ อ่าที่ภาคเต็มได้เพราะเหลือสามนาที
ครับ <laughs>
<laughs> เอาครับเปิดมาครับอ่างทองบอลตกพื้นเด้งอ้าวมงชงไม่ดีครับสุดท้ายโอ้โหยังโชคดีครับที่บอลเข้ามือของผู้รักษาประตูจ่ายบอลย้อนกลับมา มองหาเพื่อนเปิดมาทางด้านขวาอ้าว
เอาวืดไปครับ แต่ว่ามันตามไปเก็บบอลไม่ทันครับ
โอ้โหก็ถือว่าโชคดีครับจังหวะที่จะเตะสกัดเวิร์นเนี่ยก็ผู้เล่นของมัธยมด่านขุนทดนี่ก็เก็บบอลไม่ได้เหมือนกันครับ
ครับ อ๋อ อีกโรงเรียนก็คือโรงเรียนด่านขุนทดเลยนะครับ อันนี้คือมัธยมด่านขุนทดนะครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
เออ
อืม
ยกมา จังหวะนี้ก็ออกหลังไปอีกครับ
ครับแล้วดูครับอ่างทองนี่ก็ถอดมาสองคนสามคนเลยครับ
น่าจะครบทุกคนแล้วแหละครับ ที่เปลี่ยนตัวลงมานะครับ
ครับขึ้นเกมทางด้านขวาครับอ่างทองจ่ายขนานเส้นมาเก็บบอลได้เจอโอ้โหเจอความแข็งแกร่งของมัธยมด่านขุนทดมาอ้าวแล้วครับแต่สกัดบอลกันไม่เคลียร์ครับแล้วจ่ายมาถึงสุดเส้นหลังเปิดมาแล้ว ห้าศูนย์ ครับ
เออผมยังงงครับบอลมันทะลุมาได้ยังไงครับ แล้วสุดท้ายครับเป็นทางด้านของณัฐวีครับณัฐวีกำเนิดวงศ์ครับ ยิงเข้าไปครับดูครับแหม่เคลียร์กันไม่ขาดแล้วครับ แล้วไขว้มาลูกนี้สวยครับ แล้วก็
โอ้โห
กระแทกมาแล้วครับ เป็นณัฐวีครับ
เนี่ยพยายามจะบังครับแต่สุดท้ายเนี่ยเหลี่ยมไม่ดีครับโดนแซะกลับมาได้แล้วก็เสียบอลให้กับอ่างทองบุกขึ้นมาแล้วเป็นประตูครับ ก็ถือว่า เป็นประสบการณ์ครับของมัธยมด่านขุนทดครับ
ครับ ก็
ก็
อย่างที่เราบอกแล้วครับว่าทุกทีมนี่อยากมาแข่งหมดแล้วครับ เด็กๆอยากมาแข่งก็ ก็ขอบคุณทางโรงเรียนแล้วก็ทางโค้ชนะครับที่จัดให้เด็กๆได้มาแข่งนะครับ หาประสบการณ์กันครับ
ครับ มันก็ ต้องขอบคุณครับก็คอยสนับสนุนน้องๆครับให้
ครับ
ได้เล่นกีฬาอย่างที่น้องต้องการครับแต่ดูตรงนี้ก่อนครับอ่างทองแตะไปโอ้โหใช้ความเร็วหนีมาโอ้โหแล้วปะทะกับผู้รักษาประตูผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับ ขึ้นเกมทางด้านขวาให้กับบารมีโอ้โหแล้วไม่ดีครับ
จับบอลไม่ดีครับ
ก็ อย่าง โรงเรียนราช สาธิตราชภัฏสวนสุนันทาเนี่ยตอนนี้โค้ชหนึ่งศิษย์เก่าปทุมคงคาเขาก็มาคุมทีม
ครับ ครับ
นะครับตอนนั้นเนี่ยโค้ชหนึ่งก็มาคุยกับผมว่าเออ ช่วย ให้น้องๆได้เล่นหน่อยได้ไหม
อ่า
อย่างเงี้ยเขาก็กลัวว่าจะไม่ได้เล่นเพราะว่าน้องๆอยากเล่นรายการนี้มาก
ครับ
ซึ่งก็ รู้อยู่แล้วแหละครับว่า โอกาส
ชนะแทบจะไม่มี
มันก็
อ่า
แต่น้องๆเขาอยากได้สัมผัสประสบการณ์การแข่งขันฟุตบอล เจ็ดคนของเราครับ
ครับ
นะฮะก็ให้กำลังใจน้องๆด้วยครับแล้วก็นี่ครับจบเกมไปครับ
ก็
อ่างทองปัทมโรจน์วิทยาคมครับเอาชนะมัธยมด่านขุนทดไปห้าประตูต่อศูนย์ครับ
ครับ ก็ทุกทีมที่มาแข่งขันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายแหละครับ เดินทงเดินทางมาครับ ก็โรงเรียนเอ่ยโค้ชเอ่ยนะครับ ก็สนับสนุนให้เด็กๆได้มาแข่งแล้วครับ เอ่อ รอครับ ดันให้มันไปหมดเรียกมันแล้ว
อ่าครับเอ่อเดี๋ยวผู้ตัดสินครับเดี๋ยว
เอ่อ พุทธศิลป์ครับที่เมื่อกี้เอาลงไปผมขออนุญาตครับผมดันให้ไปหมดนะฮะ ขอ
เดี๋ยวฝากฝากมาอีกชุดหนึ่งให้หน่อยนะครับคู่ต่อไป
ขอโรงเรียนขออีกโรงเรียนหนึ่งนะครับ ผมคืนไปหมดครับ
อ่าครับมาครับมาดูไฮไลท์ครับเกมคู่นี้กันครับแหมขอขออนุญาต พูดออกไมค์นิดนึง
ครับ เดี๋ยวจะไม่ได้ยินกันนะครับ
เออเพราะว่าผู้บรรยายอยู่กันสองคนนะฮะแล้วก็เป็นทั้ง
ครับ
หัวหน้าสนาม สเตจเป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้แล้วครับดังนั้นผมก็อาจจะต้อง
ครับ
ขออนุญาตใช้ไมค์ในการสื่อสารกับผู้ตัดสินนิดนึงนะฮะ
ครับ ก็นะฮะ ก็เป็นกำลังใจให้ครับ มัธยมด่านขุนทดนะครับ แล้วก็แสดงความยินดีกับอ่างทองปัทมโรจน์วิทยาด้วยนะครับ
ครับผม
ไปเจอกันอีกทีก็ วันที่ สิบเจ็ด เป็นอย่างน้อยนะครับ
ครับช่วงวันที่สิบเจ็ดนี้ก็จะเข้าสู่การแข่งขันรอบแรกครับ อืม ต้องบอกว่าแต่ละลูกของอ่างทองนี่ สวยๆทั้งนั้นแหละครับ
แม่ โอ้ใส่มุ่งเนี่ยมาอีกแล้วครับ
มาอีกแล้วเหรอ
<laughs> ถ่ายสาวๆหน่อยครับ
คือ คือเหมือนพอรู้ว่าจบการแข่งขันแล้วมันจะต้องมีการถ่ายสาวๆมาก็เลย
อ่ะ
ต้องไอ้นี่หน่อยฮะ
นี่ครับไฮไลท์นะครับ
ก็ให้ชมกันเต็มอิ่มครับ ทั้งการแข่งขัน เต็มแล้วก็ไฮไลท์ที่เกิดขึ้นในแต่ละคู่ครับ
ครับ
ก็หลายคนก็บอกหลายๆคนก็เริ่มถามว่าทีม หลักๆเนี่ย แข่งวันไหนครับเดี๋ยวก็จะทยอยเริ่มแข่งกันตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดเป็นต้นไปนะครับพวกทีมวาง
ครับ
สาย A สาย B เนี่ยครับเดี๋ยวก็รอติดตามดูแล้วกันครับตอนนี้ยังเป็นรอบคัดเลือกหรือรอบพีลิมอยู่
ครับก็ถ้าหมดวันนี้ไปครับก็น่าจะ เห็นอะไรไม่มากก็น้อยแล้วครับแล้วก็ถ้าหมดสัปดาห์นี้ไปครับโปรแกรมที่ชัดเจนของรอบแรกก็จะออกมาแล้วนะครับ
ครับก็สามารถเช็ค โปรแกรมการแข่งขันได้ทางเว็บไซต์ Ch7HD แล้วก็ทาง Facebook ครับ Ch7HD Sport ครับเราก็จะมาอัปเดตโปรแกรมการแข่งขันให้ได้รับชมกันครับ
ครับ
นี่ครับโปรแกรมผ่านไปห้าคู่แล้วครับเหลืออีกสามคู่ในการแข่งขัน ในสนามจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับเดี๋ยวคู่ต่อไปครับดาราวิทยาครับจะพบกับ วัดประดู่ในทรงธรรมครับสักครู่หนึ่งครับ ฟุตบอลนักเรียนเจ็ดคนแชมป์กีฬา เจ็ด เอช ดี แชมเปี้ยนคัพ สองพันยี่สิบห้า ร่วมเชียร์โดยน้ำนมถั่วเหลืองแลคตาซอย กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาหรือกสศ รถจักรยานยนต์ยามาฮ่ายาดมตราโบแดงเสื้อผ้าและอุปกรณ์กีฬาโวลโรงพยาบาลบางปะกอกหนึ่งประกันภัยไทยวิวัฒน์ พี เอ็ม ซี ยู ศูนย์กีฬาแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย บักกะบู ดอท ที วี และบักกะบูช็อปครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ